ท่านราชาจะไปไหนหรอคะ พวกเรามาทำเรื่องสำคัญให้เสร็จกันเถอะ
เจ้าทำอะไรเนี่ยจะถอดกางเกงข้าสิ
ท่านคือราชามารกลับชาติมาเกิด พวกเราล้วนเป็นนางสนมของท่าน ตอนนี้เผ่ามารกำลังตกอยู่ในอันตราย ท่านต้องขยายเผ่าพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าเอาไว้นะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนข้าเป็นแค่นักเรียนธรรมดาจะเป็นราชามารได้ยังไง
การที่ท่านสามารถเปิดหนังสือเล่มนั้นได้ก็คือหลักฐานไงคะ ในใต้หล้านี้มีเพียงกายเซียนเท่านั้นถึงสามารถเปิดหนังสือสาวเล่มนี้ได้ ไม่ผิดแน่ หรือว่าท่านกำลังรังเกียจข้าอยู่งั้นหรอ
ใจเย็นก่อนนี่คือผลประโยชน์ของเราเชียวนะเราจะปฏิเสธไปทำไมกันเล่าผู้หญิงออกตัวแรงขนาดนี้แล้วถ้าเราจะเล่นตัวอย่างนั้นก็เข้ามาเลยเบาๆหน่อยนะข้าเพิ่งจะเคยทำครั้งแรกตอนนี้ไม่ใช่เวลาข้าถอดกางเกงออกมาแล้วนะอย่ามาก่อกวนเจ้ารู้ไหมว่าทำเรื่องของว่ากับนางไปจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าจะระเบิดตัวเองตายทันทีต้นกำเนิดพลังทุกอย่างบนโลกนี้เรียกว่าจีอยู่กึ่งกลางระหว่างฟ้าและดินผู้คนทั่วไปจะรับพลังจากสัตว์ที่ทำพันธสัญญากันแล้วจากนั้นก็ยืมพลังจากสัตว์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังปราณส่วนกายเซียนที่เจ้ามีนั้นสามารถดูดกลืนพลังจีได้โดยตรงจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นพลังปราณในร่างกายผ่านลีซิ่งดัดแปลงและถ่ายทอดพลังไปให้สัตว์พูดง่ายๆก็คือเจ้าเป็นแหล่งสร้างพลังงานนั่นเองการทำเรื่องอย่างว่าจีเคอไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่เป็นการปล่อยพลังจีในร่างกายซึ่งเจ้าที่เพิ่งมาถึงโลกนี้ยังไม่มีพลังเหลือเก็บอยู่เลยหากทำเรื่องอย่างว่าแล้วเจ้าจะระเบิดตัวตายทันทีนั่นนี่มันพลังหยินหยางในตำนานแล้วทำไมเจ้าไม่บอกตั้งแต่แรกเล่าว่าเผ่ามารอะไรแล้วเจ้าคือใครอธิบายมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยใจเย็นข้าบอกก็ได้ในฤดูหนาวปีหนึ่งราชามารสวรรคตเผ่ามารจะเกิดศึกภายในขึ้นมนุษย์และเผ่ามารไม่ถูกกันจู่ๆมนุษย์ก็บุกโจมตีมีมารมากมายถูกสังหารเพื่อให้เผ่ามารดำรงอยู่ต่อไปได้ราชินีมารตัดสินใจใช้วิชาลับผนึกสัตว์มารที่แข็งแกร่งที่สุด15ตัวไว้ในร่างกายของข้าเปิดมิติแล้วส่งเรามาที่โลกข้าดีเป็นภาชนะหน้าที่เดียวในตอนนี้ก็คือพาสัตว์มารในร่างกายรอให้ราชามารกลับชาติมาเกิดรวมกับสัตว์มาร15ตัวขยายพันธุ์และนำพาเผ่ามารให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหรือก็คือเป็นราชาแค่ในนามแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นชายหลายเมียที่ไร้หัวใจสินะพูดอะไรแบบนั้นมารทั้ง15นางของเจ้าผ่านการคัดเลือกมาหมดแล้วทุกๆตนจะนำพาความตื่นเต้นมาให้เจ้านอกจากมีไก่จิ้งจอกกระต่ายและเสือแล้วยังมีหมีกับกิ้งก่าด้วยเอ้ยใครมันจะไปอยากทำเรื่องแบบกิ้งก่าเล่ามนุษย์รังเกียจผมมันจะตายไปข้าเป็นถึงราชามารถ้าโดนจับได้ถูกฆ่าแน่ๆเอ้ยน่ากลัวเกินไปข้าขอปฏิเสธการขยายพันธุ์สัญญาเซ็นไปแล้วตอนนี้เจ้าปฏิเสธไม่ได้ถ้าหากไม่ขยายพันธุ์ก็จะต้องปล่อยนางทั้งหมดออกมา จากนั้นก็ให้พวกนางกินเจ้าเข้าไปซะ สัตว์มารพวกนั้นต้องทำให้ตัวเราระเบิดตายแน่ๆ ต้องทำตามคำสั่งเท่านั้นมันถึงจะช่วยเราผนึกพวกนางเอาจีคืออะไรนั่นดูโรคจิตมากๆ แต่ถ้านางคอยปกป้องเราก็คงจะปลอดภัยอยู่คอยยอมไม่นำทำตอนกลางคืนแล้วกัน จริงสิ เจ้าบอกว่าข้าสามารถเปลี่ยนพลังงานจีเป็นพลังงานของตนเองได้ทำไมข้าไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ เดี๋ยวพอได้สู้เจ้าก็รู้เองจะสู้เหรอสู้กับใครหรือว่า หลบการโจมตีของข้าได้เลยงั้นเหรอ ไอเวนเอ้ยข้าประเมินเจ้าต่ำไปสินะ ใช่จริงๆด้วยบ่าวมันไปเรียกหลิวตาเตียวมาแล้ว
ไอเวรเอ้ย ถ้าพวกเจ้าทำให้ท่านราชาบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว ข้าจะส่งพวกเจ้าไปลงนรกให้หมด
เจ้าลงมือเองเลย ลองใช้พลังดูฮะข้ายังไม่เคยสู้กับใครชนะมาก่อนเลยนะเฟ้ย เอาสัตว์มารออกมา เจ้าจะไปเอาสัตว์มารดับสูงมาจากไหนกันมันน่าจะเก็บมาจากข้างทางละมั้งฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามารังแกกันนะ